กล่าวสวัสดีครับ FC สายนักลงทุนทุกท่านเลยแล้วกันครับเราเดินทางมาถึงค่ำคืนวันพุธที่ 4 กุมภาพันธ์ครับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ยินดีกับ FC ครับที่ติดตามครับผลงานหน้าช่องไปด้วยแล้วกันครับก็เลื่อนทำการแข่งขันไป 1 คู่ครับนั่นคือพอร์ตสมัธเจอกับอิปสวิชทาวน์ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับส่วนอีก 1 คู่ในเอมิเรตสเตเดียมครับรอบรองชนะเลิศอาร์เซนอลครับถือว่านาทีบาปจัดสะใจเต็มระบบนะครับเปิดเอมิเรตสเตเดียมครับเบียดเอาชนะเชลซีครับไปได้ถึง1-0ครับยินดีครับกับสายนักลงทุนครับที่ติดตามอาร์เซนอลไปด้วยแล้วกันครับและก็พิเศษไปมากกว่านั้นครับสำหรับในครอบครัวฟุตบอลของเราครับเมื่อคืนนี้ชุดสเต็ป3นะครับสายสูงเต็มเวลานะครับทางด้านของโปรแกรมเยาวชนครับแชมเปี้ยนลีก U19 นะไม่ว่าจะเป็นคลับบรูซ เรอัลมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูล U19 ครับจัดให้เต็มระบบแบบนี้นะครับก็พี่ๆน้องๆครับท่านไหนแล้วกันครับที่อยากเข้ามารับตัวเน้นตัวการันตีตัวมั่นใจและก็ชุดสเต็ป3สเต็ป4นะครับครอบครัวฟุตบอลของเราครับยินดีต้อนรับการันตีให้1อย่างครับความมั่นคงและปลอดภัยนะครับของผลประกอบการพี่ๆน้องๆสายนักลงทุนครับอยู่กับตรงนี้นี่คือบริษัทใหญ่หน้าตรงไม่ผ่านเอเจนต์นะครับเพื่อนๆจะรู้สึกอุ่นใจแล้วกันครับเพราะว่าตรงนี้เป็น safe zone สำหรับสายนักลงทุนครับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับใต้คลิปวิดีโอครับผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนอีกช่องทางหนึ่งครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ @OHM878 อย่าลืมใส่ at sign นำหน้าด้วยแล้วกันครับแล้วก็ member ใหม่วันนี้นะครับรับเสื้อกีฬาครับแบบนี้สวยๆเกรด player รับกันไปเลยคนละ2สโมสรส่งตรงถึงหน้าบ้านส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันครับในค่ำคืนวันพุธครับก็ถือว่าโปรแกรมค่อนข้างนะครับที่จะดูเบาบางครับแต่ก็ยังมีโปรแกรมที่น่าติดปลายนวมนะสำหรับคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นคาราบาวครับอีกหนึ่งคู่ครับรอบรองชนะเลิศครับโคปาเดลเลทางด้านของเดเบโพคานโคปาอิตาลีนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มครับก็จัดมาให้ครับสำหรับ2ออเดิร์ฟหน้าช่องก่อนเลยแล้วกันครับในค่ำคืนวันนี้ครับเราไปเริ่มกันที่ออเดิร์ฟแรกกันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับในศึกทางด้านของโคปาอิตาลีครับรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบ8ทีมสุดท้ายนั่นเองครับเวลาตี 3ตรงเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของอินเตอร์มิลานครับที่จะพบกับทางด้านของโตริโนนั่นเองครับซึ่งทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับก็ถือว่าจัดว่าอยู่นะครับผลงานดูดีมากๆครับในซีซั่นนี้ไม่ว่าจะในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับรั้งอันดับที่1ของลีกผลงานภาพรวมครับของชีวูและกันครับ head coach ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนำทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยเก็บชัยชนะรวดมาถึง3เกมติดต่อกันแล้วก็ตลอด9เกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีครับส่วน ในเรื่องของนะครับผลงานในรอบที่แล้วในโคปาอิตาลีครับเนี่ยพวกเขาสามารถเปิดสนามจูเซเป้เมอันซาครับถล่มเอซีเวนิสครับไปแบบขาดลอยถึง5-1ผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้ส่วนวันนี้ครับในเรื่องของแกนหลักครับอาจจะมีนักเตะบาดเจ็บนะครับอยู่บางตำแหน่งนะครับหลักๆเนี่ยจะเป็นในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางครับไม่ว่าจะเป็นฮาคานชานาโนกูนะครับทางด้านของเบเลล่าและก็ทางด้านของออกุสโตนะครับที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามในค่ำคืนวันนี้ครับแต่ถามว่าส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่าครับผมมองว่าส่งผลกระทบเล็กน้อยนะครับเพราะว่าขุมกำลังพลของอินเตอร์มิลานเนี่ยมีตัวทดแทนกันได้ครับวันนี้ครับทางด้านของนะครับชีวูเนี่ยจะมาในระบบ 3-5-2 ครับซึ่งจะมีทางด้านของผู้รักษาประตูอย่างยานซัมเมอร์แนวรับครับจะเป็นบาสโตนี่ยืนเป็นแกนหลักยืนคู่กับมานูเอลอาคานจีแล้วก็ทางด้านของยาบิเซกนั่นเองครับส่วนวิงแบ็คครับจะเป็นทางด้านของนะครับเฮลิเก้นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของดีมาโก้นั่นเองครับส่วนมิดฟิลด์วันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเอลิกมากิตยานแล้วก็ทางด้านของชูชิตนะครับมีทางด้านของปีโอเตอร์เซเลสกี้นั่นเองครับที่ยืนเป็น3มิดฟิลด์ครับแล้วก็หน้าคู่วันนี้ครับลอตาโรมาติเนสครับยืนคู่กับทางด้านของเอสโปซิโตนั่นเองครับที่พร้อมลงล่าตาข่ายนั่นเองส่วนฝั่งทางด้านของโตริโน่ครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านมาโกบาโรนี่นั่นเองครับก็ถือว่าผลงานครับในรอบที่แล้ว16ทีมพวกเขาสามารถเอาชนะนะครับทางด้านของ AS โรม่าครับไปแบบสุดมันถึง3-2ครับและก็ผลงานครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาเปิดรังครับเบียดเอาชนะเลเช่ในเกมลีกไปได้ถึง1-0ครับแต่วันนี้ครับในเรื่องของสภาพความพร้อมนะครับปัญหาหลักเลยครับของโตริโน่ นะครับทางด้านของบาโลดี้เนี่ยจะขาดนักเตะนะครับในตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นเกมรับกองกลางกองหน้าเยอะพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับอย่างอิสไมลี่บีลากี้นะครับแดนกลางอย่างอีลิสนะครับแล้วก็ทางด้านของกีเนติสนะครับที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามส่วนกองหน้าวันนี้นะหมดสิทธิ์ใช้งานในด้านของโจวานี่ครับซิเมโอเน่โหถือว่าเป็นแกนหลักที่ทำไปแล้ว5ประตูครับจาก17นัดในลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับส่วนวันนี้แกนหลักครับที่เหลือนะมาในระบบ 3-5-2 ครับก็จะมีแนวรับอย่างตามิเซ่ครับซาอูโคโคแล้วก็ทางด้านของมาริปานนั่นเองครับยืนเป็นแนวรับส่วนแดนกลางครับทางด้านของวารัสซิสและก็ทางด้านของอินคานครับหน้าเป้าเป็นเชอดัมนั่นเองครับที่จะลงล่าตาข่ายคู่นี้ครับสถิติในซีซั่นนี้ฤดูกาลนี้เนี่ยปรากฏว่าเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับที่สามารถถล่มโตริโน่ครับในจูเซเป้เมอันซาไปได้ถึง5-0เลยนะครับก็ถือว่าทางบอลค่อนข้างตามกันเยอะพอสมควรครับก่อนเกมคู่นี้สื่อต่างประเทศและหน้าเสือนะครับ rate ราคาเปิดมาให้กับทางด้านอินเตอร์มิลานครับกับการที่จะต้องชนะขาด2ประตูกินครึ่ง3ประตูกินเต็มนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้กระแสต่างประเทศไหลเอียงอินเตอร์มิลานเต็มระบบแบบนี้แล้ววันนี้เตะสนามกลางครับถ้าวัดกันที่ศักยภาพในแนวรุกแล้วด้วยวิธีการครับผมมองว่าระบบค่อนข้างลงตัวกว่าอินเตอร์มิลานบวกกับสภาพความพร้อมของโตริโน่ขาดนักเตะเยอะพอสมควรครับยังไงวันนี้ผมเชื่อว่าฟุตบอลครับมันจะเป็นทางเดียวเลยที่อินเตอร์มิลานเนี่ยกระหน่ำโตริโน่ทางเดียวพักสนามบุกครับการ pressing การเจาะเกมรับจากวิงแบ็กนะผมมองว่าวันนี้ อินเตอร์มิลานเจาะประตูแรกได้เมื่อไหร่มีโอกาสที่จะชนะขาดอาจจะถึง 2 หรือมากกว่านั้นครับวัดใจที่อินเตอร์มิลานครับค่ำคืนวันนี้สดใสอย่างแน่นอนครับส่วนคู่ต่อมาครับเราไปดูคู่เอกในค่ำคืนวันนี้ครับคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดตัดสินอีกคู่หนึ่งเวลาตี 3ตรงครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับรองจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนครับของทางด้านสาริกาดงนิวคาสเซิลครับอันดับที่ 11 ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองซึ่งเกมนัดแรกครับเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่สามารถนะครับทำผลงานได้เกินคาดครับบุกเซนต์เจมส์ปาร์คครับอัดทางด้านของนิวคาสเซิลไปแบบขาดลอยถึง2-0ครับวันนี้นะครับแมนซิตี้ขอแค่ผลเสมอหรือว่าแพ้นิวคาสเซิลไม่เกิน1ประตูครับพวกเขาจะไปเจอกับอาร์เซนอลในรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์นั่นเองเรามาส่องฟอร์มครับในช่วงหลังกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับแมนซิตี้กับนิวคาสเซิลครับก็ถือว่าช่วงเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในลีกครับแมนซิตี้บุกไปนะครับเสมอกับสเปอร์มา2-2ทั้งที่นำก่อน 2-0 นะมาแสดงให้เห็นครับถึงเกมรับของแมนซิตี้นะตอนนี้ที่นะครับค่อนข้างมีข้อผิดพลาดเยอะมากๆนะแต่ผมเจาะไปก่อนแล้วกันนะครับเวลาแมนซิตี้เนี่ยไปเยือนคู่แข่ง แมนซิตี้มักจะมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่บ่อยๆแต่เวลากลับมาเล่นในเอติฮัดสเตเดียมจากผลงาน3นัดล่าสุดที่พวกเขาเปิดรังเอติฮัดนะเจอกับคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นเอ็กเซเตอร์ซิตี้วูลแฮมตันแล้วก็กาลาตาสลายนะเชื่อไหมว่าผลงานดีมากเสียประตูเดียวและทำไปถึง14ประตูและก็ผลงานในซีซั่นนี้นะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยตลอด9เกมหลังรวมทุกรายการในเอติฮัดสเตเดียมพวกเขาไร้พ่ายนะครับเป็นการชนะ7เสมอ2นะครับนี่ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่วันนี้แมนซิตี้มีภาษีที่ดีกว่าทางด้านของนิวคาสเซิลแบบเต็ม 100% ครับส่วนวันนี้ในเรื่องของสภาพความพร้อมครับผมมองว่าน่าจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งนะครับแต่อาจจะมาในระบบเดิมครับ 4-1-4-1 วันนี้ครับผู้รักษาประตูครับเป็นดอนนารูม่าครับแนวรับเป็นทางด้านของมาร์เกฮีครับที่ขวามาจากคริสตัลพาเลซยืนควบคู่กับคูซานอฟนั่นเองครับส่วนวิงแบ็ก2ฝั่งครับก็จะเป็นทางด้านของเอสนูลี่นะครับแล้วก็มาทุสนูนเยสส่วนแดนกลางเป็นโรดี้ครับเกมที่แล้วเล่นไม่ดีนะครับเสียบอลง่ายนะครับแล้วก็ทางด้านของแนวรุกวันนี้ครับโอไรลี่นะครับทางด้านของแบโดซินวาแล้วก็เลยานแชร์กีฝั่งขวาปีกขวานะปีกซ้ายเป็นทางด้านของอองตวนเซเมนโยและหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงบาวฮาแลนด์นั่นเองครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายจะพบกับทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับผลงานนะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาโดนทางด้านของนะลิเวอร์พูลนะเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มไปแบบขาดลอยถึง4-1แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับปัญหาหลักครับที่นิวคาสเซิลเนี่ยบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลมาครับนั่นจะเกิดจากนะครับการขาดมิดฟิลด์แดนกลางอย่างบูโน่กิมาไลนะครับทางด้านของโจลิงตันนะครับที่มีอาการบาดเจ็บฟาเบียนแชร์นะครับแบบนี้เนี่ยนะวันนี้ไม่พร้อมลงสนามด้วยนะครับก็ต้องทนใช้นักเตะนะครับที่มีอยู่นะตอนนี้ครับก็ผู้รักษาประตูวันนี้ครับเป็นนิกโป๊ปครับแนวรับเป็นทางด้านของมาลิกเทียวครับยืนคู่กับแดนเบิร์นครับวิงแบ็กทางด้านของลูอิสฮอลฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นคีแรนชิปเปียนั่นเองครับส่วนแดนกลางวันนี้ครับโจวิลล็อกแรมซี่แล้วก็ทางด้านของซันโดโตนาริครับแล้วก็แนวรุกวันนี้นะครับก็ถือว่านิกเวอร์เทอร์มาเดอร์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บ นะครับจะส่งทางด้านของฮาวิบานนะครับยืนปีกขวาปีกซ้ายกับขออภัยปีกขวาเป็นแอนโทนีอีลังกาและก็หน้าเป้านะครับส่งแอนโทนีกอร์ดอนครับลงแทนที่ทางด้านของนิกเวอร์เทอร์มาเดอร์นั่นเองครับที่จะลงล่าตาข่ายครับส่วนคู่นี้สถิติการเจอกันนะครับก็ต้องบอกเลยเกมล่าสุดก็อย่างที่บอกครับเป็นแมนซิตี้ที่บุกอัดนิวคาสเซิลถึงเซนต์เจมส์ปาร์คครับก่อนเกมคู่นี้เงื่อนไขนะครับสื่อต่างประเทศบังคับให้แมนซิตี้ชนะสถานเดียวครับก็ยังมองว่าซิตี้มีขุมกำลังพลและมาตรฐานที่ดีกว่าบวกกับสถิติในซีซั่นนี้ครับในช่วงหลังที่ผ่านมา 9 เกมหลังในเอติฮัดพวกเขาไม่แพ้ใครครับยังไงวันนี้ขอวัดใจที่แมนซิตี้ค่ำคืนวันนี้จะปิดประตูแพ้ครับไม่เปิดบ้านเสมอก็เปิดบ้านชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเองครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปนั่นเองครับขอให้ทุกคนโชคดีครับเฮงๆปังๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ